สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเอาใจคนชอบเป๊ปซี่นะครับ ผมจะพาเรือนนี้ไปเปลี่ยนสายกันนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆซื้อเรือนนี้ไปหลายคนเหมือนกันนะครับ ก็ทักมาสอบถามเรื่องซื้อสายเพิ่มนะครับ แล้วก็ถูกอกถูกใจมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าสีหนึ่งนะที่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับ ว่าใส่สายได้หลายรูปแบบมากๆก็คือสีเป๊ปซี่หรือว่าสีน้ำเงินแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะครับ ถ้าทำรูปแบบมาประมาณแนวสปอร์ตสีแดงน้ำเงินเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะเปลี่ยนสายได้หลากหลายมากๆนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเข้ากันกับหน้าปัดรวมถึงไม่เข้ากันกับหน้าปัด พอใส่อยู่บนสายปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันไปกันได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูในหลาย ๆ แบบนะครับสำหรับคนที่กำลังเล็งๆเรือนนี้อยู่ แล้วก็อยากได้รูปแบบการเปลี่ยนสายเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมเรามาดูในแบบแรกกันนะครับ แบบแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นสายนาโต้นะครับ หรือว่านะครับเราจะเรียกว่าเป็นสายผ้าสายไนล่อนได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าผ้าแบบว่าเหมือนแบบเป็นผ้าใบนะครับ ถักกันนะครับ ใครที่เคยใส่นาฬิกาอยู่แล้วแล้วตามหาพวกสายยาวๆสายสายแบบใส่ลุยๆหน่อยทนๆหน่อยก็สายแบบนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกต้นๆนะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งมันเข้ากับตัวหน้าปัดสุดๆนะครับ พอใส่สายเส้นนี้ปุ๊บเนี่ยจากเดิมที่เป็นสายสเตนเลสเนาะมันก็จะดูแบบเข้ากันเนาะแต่พอมาเป็นสายผ้าแบบนี้สีดำปุ๊บเนี่ยมันเข้ากับตัวหน้าปัด มันทำให้ตัวสีหน้าปัดสีดำเนี่ยมันดูเหมือนมันดำกว่าเดิม แล้วก็ตัวขอบเนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยเหมือนมัน ถูกยกระดับขึ้นมาให้เรามองหน้าปัดชัดขึ้น และดูมันโดดเด่นขึ้นนะครับ สายแบบนี้ใส่สบายนะครับแล้วมันเบามาก แล้วก็ที่สำคัญคือมันทน เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครที่ข้อมือไม่ใหญ่มากเนี่ยแล้วใส่สายลักษณะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ เพราะว่ามันใส่ได้ค่อนข้างที่จะแบบข้อแขนเล็กเพื่อนๆก็ยังใส่ได้ ของผมอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วครับ เพื่อนๆลองดูสายที่เขาทำออกมานะครับ ก็ยังมีรูเหลืออีกเยอะมากๆนะครับ คุณสุภาพสตรีหรือว่าคนที่ข้อแขนเล็กๆเนี่ยใส่เรือนนี้ได้สบายแน่นอนนะครับ ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่รูนะครับ เวลาใส่เนี่ยมันก็จะพอดีนะครับ ไม่ต้องมาม้วนกลับทีหลังนะครับก็สายแบบนี้ที่ผมขายอยู่อ่ะมันก็ตกเส้นหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งสายเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาให้ใส่ได้กับคนไทยคนเอเชีย คือสายมันจะไม่ยาวจนเกินไปนะครับ คือปกติเนี่ยสายแบบนี้มันก็จะมีอยู่หลายไซส์เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าด้วยเรื่องไซส์ของเมืองไทยเนี่ยทางสายลักษณะเนี่ยจะใส่ค่อนข้างสวยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่ล้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใครที่ข้อมือแบบเอาอยู่ประมาณไม่เกินหกนิ้วอะไรเงี้ยมันจะไม่ล้นออกมา ส่วนถ้าเกิดข้อมือของใครเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้นิดนึงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถพับม้วนออกไปได้ มันก็ยังจะมีช่องให้ให้เราใส่รูได้อีกนะครับ ซึ่งก็แบบแรกผมชอบที่สุดคือแบบแรกนะครับ คือมันมีความเป็นสปอร์ต มีความเป็นสายลุย มันดูความเป็นแบบ casual แบบใส่ไปแบบเล่นๆเที่ยวๆอะไรเงี้ย ผมว่าใส่กระสายแบบนี้ก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบสายผ้าใส่เบาๆนะครับ แต่ติดนิดนึงนะครับ ใครที่เหงื่อเยอะนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่แนะนำหรือว่าลงน้ำอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าเวลามันเปียกเนี่ยมันจะชื้นนิดหนึ่งนะ มันจะแห้งค่อนข้างยาก แล้วก็จะเวลาแห้งเนี่ยก็จะมีกลิ่นนะ อันนี้ต้อง อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของสายนาโต้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในแบบที่สองกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในแบบที่สองนะครับ แบบที่สองที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นสายซิลิโคนนะครับ หรือใครหลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นสายยางก็ได้นะครับ สายยางกับซิลิโคนเนี่ยถ้าพูดถึงในยุคปัจจุบันนี้นะ หลายคนอาจจะสับสนว่ามันอย่างเดียวกันหรือเปล่า จริงๆมันคืออย่างเดียวกันนั่นแหละนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายซิลิโคนเนี่ยจุดเด่นถ้าพูดถึงตอนนี้นะ มันจะมีสายยางกับซิลิโคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะ มันจะเหมือนกันละ ทำไมถึงบอกว่าเหมือนกัน คือเมื่อก่อนเนี่ยยางคือยางแล้วมันจะแข็ง กว่ามันจะเข้าตัว กว่ามันจะฟิตกับข้อแขนของเราเนี่ยมันกินเวลา ใครที่เคยใส่นาฬิกาสายยางเมื่อยุค ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย ผมรับรองเพื่อนๆจะจำแล้วก็นึกภาพออกในสิ่งที่ผมพูดไปได้ แต่พอในปัจจุบันเนี่ยสายแบบนั้นไม่ค่อยเป็นที่นิยมละนะครับ มันไม่ค่อยดีแล้วก็เวลามันมีอายุการใช้งานเนี่ยมันจะขาดนะครับ แต่สายแบบเนี้ยเราเรียกว่าสายยางในยุคใหม่นี่แหละ มันคือสายซิลิโคนที่ทำออกมาลักษณะคือนิ่มมากนะครับ นิ่มแล้วก็ให้ตัวสุดๆนะครับ สายลักษณะนี้คือจุดเด่นเขาคือใส่สบายนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเวลาแบบลุยน้ำลุยอะไรมีเหงื่อมีอะไรเนี่ยเวลามันแห้งมันค่อนข้างแห้งได้ไวนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบลุยๆหน่อย แบบว่าอยากเอาเรือนี้ไปลงน้ำนะครับ เพราะเรือนี้มัน diver อยู่แล้วนะ เราก็สามารถไปดำน้ำลงน้ำได้สบายๆเลย ย้ำเลยนะครับว่าลงน้ำดำน้ำได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ก็วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ มีลักษณะเป็นแบบ พื้นผิวแบบมีแบบตะปุ่มตะบ่ำนิดหน่อยนะครับ เป็นลายเหมือนยางรถยนต์นะครับ ซึ่งสายของผมที่ผมหยิบมาเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างพิเศษก็คือว่าเวลาเราเบื่อฝั่งนี้เสร็จเนี่ยเราสามารถเอาฝั่งนี้เอามาอยู่ข้างหน้าได้นะครับ ซึ่งเราก็เพียงแค่กลับกลับในส่วนของตัวห่วงแค่นี้เองนะครับ กลับให้เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเป็นเอาเอาลายตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็เวลามันใส่อยู่บนข้อมือเดี๋ยวผมใส่ให้ดู มันใส่สบายอย่างหนึ่งแล้วมันนิ่มนะครับ ใครที่แบบต้องการความนิ่มๆ แล้วก็ต้องแบบว่ามีเหงื่อเยอะๆ อยากได้ลุยๆหน่อยนะครับ เวลาใส่กับสายเส้นนี้คือบอกได้เลยว่าสวยนะครับ ก็ให้นึกถึงพวกสายนาฬิกาสมาร์ท Watch นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็อันนี้อยู่บนเรือนนี้นะครับ คือบอกเลยว่า มันทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยมันดูแบบเป็นนาฬิกาเหมือนสายดำน้ำเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะ ออกสีกรมเลยนะครับ ก็จะเข้มกว่าในส่วนของตัวขอบนี้อีกนะครับ จะออกแบบมืดๆเลยนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ เพื่อนๆชอบฝั่งนี้ก็ใส่ฝั่งนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนๆก็เพียงแค่กลับห่วงนี้เข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับ แค่นั้นเองนะครับ มันก็กลายเป็นสายที่เส้นหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยว่า เออ มันเข้ากับเรือนนี้มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย เส้นที่สองนะครับ ที่ผมอยากมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นที่สามนะครับ อ่าอันนี้ก็ในแบบที่สามนะครับแบบที่สามเนี่ยจะเป็นแบบสายหนังนะครับใครที่รู้สึกว่าสายแบบที่ดูมาเนี่ยไม่ชอบเลยนะครับเดิมๆสเตนเลสก็รู้สึกว่าไม่ชอบถูกจริตกับสายหนังจริงๆนะครับผมแนะนำเส้นนี้นะครับที่ผมหยิบมาจะเป็นสายหนัง ขนาดยี่สิบมิลนะครับก็ขนาดเท่าหูสายนั่นแหละนะครับจะเป็นสายหนังสีดำนะครับที่คลิปเนี่ยจะคลิปค่อนข้างออกแนวแบบร่องใหญ่เลยนะครับจะเป็นสายหนังแบบดูแนวแบบอ่าวินเทจวินเทจเก่าๆนิดๆนะครับมีลักษณะอ่ามีความโป่ง ขึ้นข้างบนนะครับนูนขึ้นข้างบนนิดนึงนะครับแล้วก็มีการเย็บตะเข็บให้ดูแบบชัดๆหน่อยนะครับแล้วก็ลักษณะสายเนี่ยก็จะออกแนวแบบด้านๆนะครับแล้วก็เน้นลายแบบเป็นลายหนังแบบเป็นลายชัดๆเลยนะครับลายพวกนี้หรือว่าสายแบบนี้มันเป็นหนังวัวนะครับแต่ว่าหนังวัวพวกนี้เขาทำลายขึ้นมานะครับก็จัดว่าเป็นเส้นหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากๆสำหรับสายหนังสีดำนะครับเพราะว่าตัวนาฬิกาตัวสายเนี่ยถ้าเกิดเราใส่กับสีดำเนี่ยมันก็จะเข้ากับหน้าปัดมากๆนะครับก็เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ของผมก็จะใส่ ประมาณเกือบรูสุดท้ายเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆแขนเล็กกว่านี้เนี่ยก็ยังใส่ได้อีกหนึ่งรูนะครับผม ก็จะใส่ให้ประมาณนี้ก่อนนะครับ สายลักษณะนี้ต้องการการปรับตัวสัก สองถึงสาม วันนะครับเพราะว่าสายของเขาเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างไม่บางนะครับมีความหนาพอสมควรนะครับจะใส่ให้สวยเนี่ยต้องรอให้มันเข้าเข้าร่องเข้ารอยกับข้อแขนของเราเนี่ยสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็ถือว่าสวยเป็นอีกหนึ่งเส้นที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนะครับ มันมีความแบบการเย็บตะเข็บค่อนข้างหนานะครับบวกกับสายที่แบบมาแบบดูนูนๆนิดนึงนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับเส้นนี้ ใครที่ชอบสายหนังสีดำเนี่ยผมแนะนำเส้นนี้เลยนะครับ คือถ้าพูดถึงตามแนวนาฬิกาจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินแดงโดยส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าเป๊ปซี่ใช่ไหมเป๊ปซี่เนี่ยโดยส่วนใหญ่อ่ะมันจะเข้าได้กับในหลายๆแบบเลยไม่ว่าจะเป็นสายแบบไหนเพราะว่ามันมีโทนสีเนี่ยค่อนข้างเยอะเล่นเยอะนะครับบางคนเนี่ยก็เอาหยิบสายที่เป็นแบบสีแตกต่างกันมาใส่มันก็ยังดูเข้า เอาแบบโซนเดียวกันกับสีที่มันมีอยู่มันก็เข้านะครับอันนี้ถือว่าทำสีหรือว่าทำแบบมาทำแบบภาพลักษณ์ออกมาให้มันรู้สึกได้เลยว่ามันเข้ากับในหลายๆแบบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายหนังเส้นที่สามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเส้นที่สี่กันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในเส้นที่สี่นะครับอันนี้คือเพื่อนๆน่าจะเห็นหลาย หลายเรือนแล้วล่ะที่ผมหยิบสายเส้นนี้มาใส่นะครับอันนี้เป็นสายสีหนึ่งเส้นหนึ่งแบบหนึ่งนะครับที่ผมชอบส่วนตัวเส้นนี้เป็นเส้นที่ผมใส่อยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาอวดอีกทีหนึ่งนะครับก็เส้นนี้ที่ผมชอบก็คือสีมันเนี่ยมันออกแนวแบบ มันไม่เชิงเป็นสีอิฐสีแดงอ่ะมันออกเป็นแนวแบบคาราเมลน้ำตาลอ่อนๆนะครับออกแนวน้ำตาลแบบ พูดยังไงดีน้ำตาลสีไม้ผสมผสานกับอีกอีกเฉดสีนึงอ่ะมันออกแนวแบบสีแบบ ผมก็เรียกไม่ถูกกับสีนี้นะมันออกสีคาราเมลผสมสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเวลาใส่แบบเนี้ยนะครับเวลาโดยเฉพาะเส้นนี้นะเวลาเราใส่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความแบบเก่าพอมันเก่าเสร็จเนี่ยมันจะดูเป็นเหมือนแบบ ผ้าหนังเก่าๆแล้วออกแนววินเทจซึ่งสวยมากแล้วผมชอบการเย็บตะเข็บที่มันเป็นแบบสีขาวด้ายขาวแบบนี้มากๆนะครับสวยจริงๆนะครับเส้นนี้คือขายดีมากๆนะครับใครที่สั่งซื้อสายลักษณะอื่นๆไปเนี่ยผมว่าเส้นนี้อยากให้ลองอีกหนึ่งเส้นนะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับพอมาอยู่กับนาฬิกาลุคแป๊บซี่แบบเนี้ย มันมีคนละโทนสีเลยก็จริงแต่ผมรู้สึกว่ามันเข้ากันสุดๆนะครับมันดูแบบเด่นอะนะครับมันดูเป็นนาฬิกาแนววินเทจขึ้นมาเลยนะครับดูหล่อเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับเส้นนี้ผมชอบมากๆนะครับมันยิ่งใส่มันก็จะยิ่งนิ่มแล้วพอยิ่งนิ่มเนี่ยมันมีรอยอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยพอมันมีรอยเกิดขึ้นเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน มันมันดูเก่ามันดูวินเทจขึ้นนะครับก็อันนี้คือแบบภาพลักษณ์ของเส้นนี้นะครับ นี่ ผมชอบหยิบมาใส่กับหลายๆเรือนเหมือนกันนะครับสายลักษณะสีแบบนี้แล้วก็เย็บตะเข็บแบบนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ ยิ่งใส่ก็จะยิ่งดูเก่าสีก็จะเริ่มเฟดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ซึ่งถามถามว่ามันเป็นหนังแบบ หนังแบบใส่ได้อีกแบบเป็นสิบปีอะไรเลยไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะถ้าเกิดสายหนังจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเคยใช้สายหนังอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่อะถ้าใส่เป็นประจำอะ ปีสองปีเนี่ยมันก็จะเริ่มขาดเริ่มเริ่มแบบว่ามันจะเริ่มแบบใส่ไม่ไหวแล้วนะครับมันเริ่มบางเริ่มท้อละนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสายหนังนะครับที่ที่บางคนแบบเออมันไม่ทนเลยจริงๆอ่ะมันมีอายุการใช้งานของเขานะ ก็ถ้าใครต้องการใส่สบายตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยโดยส่วนใหญ่อย่างเช่นเนี้ยก็อายุการใช้งานของเขาก็ประมาณปีสองปีนี่คือว่านี่คือว่าสุดๆแล้วนะครับเส้นนี้ผมก็ชอบมากๆเหมือนกัน อ่ะอันนี้คือเส้นที่สี่นะครับอ่ะเราดูไปเส้นที่ห้าต่อนะครับที่ผมชอบเหมือนกัน อ่าอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของสายเส้นสุดท้ายนะครับที่ผมหยิบมาเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะอินเทรนด์นะใครที่ชอบแนวแบบสายหนังแบบถักๆหน่อยนะครับชอบแนวแบบสายถักนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นทำลวดลายมานะครับไม่ได้มาถักจริงๆนะทำลวดลายออกมานะครับก็ถือว่าสวยมากสำหรับเส้นนี้นะเส้นนี้จุดเด่นของเขาคือเส้นนะครับเนื้องานค่อนข้างเนียบเลยนะครับแล้วก็ประณีตมากแล้วก็การเย็บตะเข็บนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเป็นตะเข็บด้ายสีดำนะ ตัวสายเนี่ยมีลักษณะความหนาพอสมควรนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใส่ช่วงแรกๆอาจจะแข็งๆนิดนึงนะครับต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพื่อให้มันนิ่มลงนะครับหรือว่ามันเข้ากับข้อแขนของเรานะครับ ก็สายเส้นนี้ถือว่าใส่สบายนะครับถ้าเกิดใช้ระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วโอเคเลยนะครับ มาพร้อมกับหัวเข็มขัดที่ออกแนวแบบการขัดด้านๆนะครับสวยมากๆนะครับสำหรับเส้นนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ก็ใครที่ข้อแขนแบบประมาณว่าหกนิ้วกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมาเจาะรูเพิ่มเลยนะครับ ก็อันนี้ผมใส่แบบเอาแบบคร่าวๆนะผมก็จะเหลือประมาณอีกสองรูนะครับแล้วผมขอเว้นระยะไว้หนึ่งรูนะครับเพื่อที่จะให้ในห่วงของตัวเนี้ยมันนิ่มนิดนึงนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันสองวันนะครับก็ฟีลลิ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นสายเส้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นสายหนังสีดำหรือว่าเป็นสายอะไรก็ตามที่เป็นสีดำเนี่ยกับเรือนเนี้ยผมรู้สึกได้เลยนะที่เราลองมา สี่ห้า เส้นเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าสายหนังสีดำเนี่ยเฮ้ยมันเข้ากับนาฬิกาลุคแบบเป๊ปซี่มากๆนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบในนาฬิกาแบบสีสันหน่อยหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนสีไหนเพราะว่าในลุคเป๊ปซี่เนี่ยเฮ้ยมันเข้ากันได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็อันนี้คือทั้งหมดนะครับห้าเส้นที่ผมเอามาฝากกันวันนี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับใครที่ดูคลิปถึงตรงนี้นะผมก็อยากให้ของขวัญแล้วกันนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วก็สนใจสั่งซื้อนาฬิกานะครับผมแถมสายหนังให้ฟรีหนึ่งเส้นนะครับเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้เส้นไหนนะครับ หนึ่งถึงห้า เส้นนี้นะครับก็แถมให้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อนาฬิกาเรือนนี้นะครับย้ำนะครับเป็นการแถมให้เฉพาะคนที่ดูคลิปถึงตรงนี้เท่านั้นนะครับในรายละเอียดท้ายคลิปหรือว่าตามเว็บไซต์ตามรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะไม่ได้ลงไว้ว่าแถมสายนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับว่าต้องการเรือนนี้แล้วก็อยากได้สายเส้นนี้นะครับเดี๋ยวทางร้านก็จะจัดการให้นะครับซึ่งก็ราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาส่วนลดปกตินะครับโดยส่วนใหญ่อะก็ถ้าเกิดผมแจ้งราคาพิเศษส่วนลดไปแล้วอย่างเงี้ยผมก็จะแถมสายหนังให้ฟรีไม่ใช่ว่า มีการกักส่วนลดไว้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะก็คือเป็นส่วนลดจริงๆนี่แหละนะครับแล้วก็แถมสายหนังให้อีกเส้นหนึ่งนะครับเพื่อถึงตรงนี้นะครับเพื่อใครที่ดูถึงตรงนี้จะได้แบบก็รู้สึกว่าเออเป็นของขวัญให้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อเดือนนี้แล้วก็อยากได้สายแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนก็เพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปมาได้เลยนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเรือนนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ